วีระคาร์เซอร์วิสครับกล่องฟิวส์ มาสด้าสามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องฟิวส์ มาสด้าสามอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็นี่เลยนะอันนี้กล่องห้องห้องเครื่องนะกล่องฟิวส์ห้องเครื่อง อยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งกล่องฟิวส์ห้องเครื่องนะครับ มาสด้าสาม ปีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับแล้วก็ ในห้องโดยสารนะครับห้องโดยสาร อยู่ใต้คนนั่งนะครับใต้เก๊ะคนนั่ง นะครับ เปิดอันนี้ออกนะ ก็จะเจอกล่องฟิวส์นะครับ อันนี้ก็บิด บิดลูกบิดนะครับสองอันนี่นะครับ กล่องฟิวส์ก็จะลงมานะครับ กล่องฟิวส์ก็จะลงมาให้เห็นนะครับ กล่องฟิวส์ มาสด้าสามนะตำแหน่งฟิวส์ก็ดูตรงนี้นะครับ ตำแหน่งฟิวส์นะครับนี่คือตำแหน่งฟิวส์นะครับ นะครับ มาสด้าสามครับ คันนี้ซ่อมเกียร์ออโต้นะครับ มาสด้าสาม